กลับลาวแล้วเด้อจ้ากลับลาวแล้วเด้อมานาน้อย มานาน้อยหวัดดีจ้ามานาน้อย โอ้ยมันนะครับผม โอ้ <laughs>
เออว่าอยากออกกล้องแม่บ่อยากออกกล้อง
อ้ายบ่อยาก บ่อยากออกกล้อง
ใช่แล้ว
ขึ้นรถกลับลาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อกลับบ้านแล้วเด้อ
สวัสดีครับ
อับเดตเส้นทางข้ามแม่น้ำโขงแล้วเด้อ
ทำเป็นทำเป็นนั่นหนานี้อีก
เออนี่ ข้ามโขงแล้วเด้อ
มันยังบ่
น้ำโขงก็ลง
น้ำโขง
น้ำโขง
น้ำโขง น้ำโขง
<laughs>
เออ
น้ำโขงน้ำโขง
น้ำโขง ริมโขงว่าสิ
<laughs>
สวยจัง
สวยไหม
สวยจัง
สวยไหมน้ำโขงสวยไหม อืม สวยไหม อืม น้ำโขงลงหลายหลาย บรรยากาศ บรรยากาศ มุกดาหารสะหวันนะเขต บ่ไกลค่ะเมื่อแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว โอนเพื่อหาปลา เพื่อหาปลาได้ใส่หม้องไว้ของเรือ ปลาน้ำคลองเขาอยู่ไกลน้ำคลองได้กินปลาน้ำคลอง ใส่หม้อง
ไม่นะ ไม่ไม่นอนไม่
ถึงฝั่งลาวแล้วถึงฝั่งลาวแล้ว หวานก้าหมดละหวานเข่าหมดละทางนี้ ทางนี้หวานหมดแล้ว หวานก้า หอดด่านลาวเด้อเด้อพี่น้องเด้อ หอดด่านลาวแล้ว ยินดีต้อนรับสู่แขวงสะหวันนะเขต รถพ่วงเต็มในแถวนี้ พ่วงไทยข้ามมาลาว ส่งของส่งหยัง เออ มาฮอดลาวแล้วเด้อมาฮอดด่านลาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยรถเมล์ ขึ้นรถคันนี้มา มาฮอดด่านลาวแล้ว ก็แม่มอนสิขี่โดยสารเมื่อ นางมนต์ให้ท้าวอ้นมาหับเอา นางอ้นเพิ่นก็บ่ว่างเพิ่นไปธุระเพิ่นให้เพิ่นมาหับก็ก็เลยให้เพิ่นมาหับนางมนต์เมื่อก่อนแม่มอนสิขี่โดยสารเมื่อ บรรยากาศ ข้างนอกพี่น้อง ที่ด่านแล้ว แม่มอนก็ขึ้นโดยสารเมื่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตะเบิ้นไปเอานางมนต์มานำนาง ออกมานี่แหละออกมานอกแล้วพอดีมีโดยสารมาก็เลย ได้เมื่อก่อน โดยสารมาพี่น้อง โดยสารเมื่อเด้อ อีกบ่โดนก็ฮอดบ้านแล้ว อัปเดตเส้นทางเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ ทางเมื่อบ้านแล้วใกล้ตลาดหลักแปดแล้ว เดินทางเมื่อบ้าน ข้าวเดียวค่ะมาหมกบ่ไกลมันใกล้ พอจะขึ้นรถบัสแล้วก็หานาที ก็ผ่ามาฝั่งลาวแล้ว ใกล้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไกลเด้อผู้ใดอยากมาเล่นบ้านแม่หมอนมาเลย มาเล่นได้บ่ไกล จากด่านเมื่อถึงบ้านแม่หมอนก็ เก้าหกโลบ่ไกลพี่น้อง ยี่สิบหกโล จะลงจากโรงงานแถวนี้ นี่ก็เขาเห็นตลาดโลกเขาพี่น้องเด้อแถวนี้ เขาเห็นตลาดโลก ตลาดครบวงจรตัว ให้มอนก็มาหอดเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ยัง ซื้อมาเนี่ยก็ซื้ออันนี้แหละมาเนี่ยก็ซื้อแหนมซื้อยอ ร้อยหนึ่งอย่างละห้าสิบบาท อันนี้ห้าห่อแหนมก็อันหมูยอก็ห้าห่อ ร้อยหนึ่ง ก็ได้ลองกอง ลองกองนี่ก็ถุงละร้อย ลองกองร้อยหนึ่ง ก็เลยหมักซิดานี่ก็ร้อยหนึ่งหมักซิดานี่ก็ อันนี้ของสมนน้อง หมักเงาะเพิ่นซื้อมาฝากหมู่เพิ่นน่ะนี่ โลหนึ่ง อันนี้ไก่ ซี เอฟ เค อีอย่างเนี่ยมันบ่เป็นเอิญดอก ไก่ ซี เอฟ เค ซื้อมาให้นางอ้นนางอ้นสั่ง ซื้อมาให้เพิ่น อันนี้แหละบ่ได้ยังมาขอเทินแหละพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศ บรรยากาศเฮือน มาเบิ่งมะม่วงเด้อเพิ่นใส่ถุงยางไว้เนาะเพิ่นห่อเมียน มีแต่คนมาปิดเนี่ยจะได้บ่ได้กินสุกจากเถือไผมาปิดกินไผมาปิดกินมะม่วง แม่มอนเลยอยากให้ บอกเขาเบิ่นอย่าให้ไผปิดเด้อว่ะ เป็นลายเลย ใส่ถุงยางไว้ อยากกินว่ามันสุกมันสิแซ่บบ่หรือบ่มะม่วงอันนี้นะบ่ได้กินจักเถื่อเลย ก็เลยอยากกิน มะเขือน่ะเคี้ยวอมทุ่มเลยฝนตก อืม เคี้ยวอมทุ่มเลยมะเขือ ป้าหมักนาวสมลายแท้นะ มาเบิ่งหมักนาวพี่น้อง คน ป้าตัว หมักนาวแม่มอนเป็นลายอีหลี ดกอีหลีปีนี่ คัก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  อืม ป้าตัวเป็นลายอีหลี โอ้ย หมักนาวหมักนาวพี่น้องพวก หน่วยน้อยๆกับปั๊มกับปีป้าเป็นลายเลย ที่มันก็บ่ได้ซื้อแล้วผลดกอะไร ป้าตัวหลับสาบอยู่ เห็นป่ะ ลาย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  ต้นนี้ก็ ลายคือกัน นี่ โอ้ เป็นหมากน้อยๆน้อยๆน้อยๆอืมกำลังเป็นหมาก ปีนี้เป็นดกกว่าเก่าเด้อปีนี้ เพราะว่าใส่ปุ๋ยอันเร่งดอกเร่งหมากเด้ ถ้าเบิ่นเพิ่นใส่ โอ้ฝนตกแห้งเลยทางนี้เนาะ สุ่มซื่นหมดเลย สุ่มซื่นหมดฝนตกแห้งเลยแบบนี้ มันผักใส่ งามก็งามใช่ผัก ผักสไลด์นะงามแท้ๆ โอ้หน่อไม้ตัวนี้เพิ่นบ่เห็นเด้อนี่เนาะ ยาวเลยนี่ เออนี่เพิ่นปลูก ปลูกผักบัว เออนานผักบัวเพิ่น เออเห็ดเห็ดไว้นี่สิได้อยู่ดอกเพราะว่ามันสูงน้ำสิบ่ท่วมมันก็บ่เน่า อืมสลัดเห็ดอยู่เนาะ ผักนางตู่ งามงามเขียวทุ่มอยู่ อยู่เฮือนก็จะสีแลเพิ่นก็บัวระบาดพัดสีเครื่องปลูกของเพิ่น ทะเบิด น้ำไม้นี่ ท่านออกแล้วเนาะของทะเบิดนั่นนะ น้องอ้นมาเอาวังกี้นี่ โอ้ตัวนี้เพิ่นไปเห็นได้นี่ยาวเลยนี่ นะ นี่แน่นี่ ปล่อยยาวเลยนางอ้นเพิ่นไปเห็นได้มือนั่นนี่จะบ่ได้เอานี่ เออ บ่อปลาเพิ่นก็ยังพันได้ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอยังบ่ได้ไปเบิ่งว่าลูกปลามันมีบ่อยู่บ้านนั่นสนามไส้นะ เดี๋ยวจังสิไปเบิ่ง มื้ออื่นก่อน สิไปเบิ่ง เพิ่นเอา ผักอันนั้นมาใส่ละ ผักตบแหน่เอามาแต่เฮือนนางอ้นมาใส่ มาขุดบ่ออีกแล้วนี่ บ่อตัวนี้แห้งใหญ่กว่าเก่า มันเสร็จสองบ่อ ขุดบ่ออีกแล้ว ลูกชายข่อย ท่านนั้นก็เสียหญ้าเป็นเมิดเลย สุ่มซื่นแล้วกูหมกเพชรนี่ ผักบุรี หมังหงเป็นหมากแล้ว ฝนตกแล้วก็สุ่มซื่นเครื่องปลูกของพัง เมดแล้วเนาะมะม่วงต้นนี่ สุกกินหมดแล้ว บ่มีจักหมากหมดแล้ว บรรยากาศดี โหระพาก็งามงาม นี่แก้วมังกรแม่มอนเป็นดอกแล้วเด้อ เป็นดอกแล้วถ้าก็เห็นอันหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนี่ ทานข่อย เอาไปดังน้ำผล สัมสิดังซื้อไว้ ผลทางเงินครัวก็ได้ ต้นทานเมียน เอาไปดังย่ามผลพี่น้อง หน้าผลจะหน่อยนี่ทานขึ้นราคาแพง เก็บเมียน อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะมาหาเทือนถึงซานแล้วตลอดปลอดภัย ถึงจุดที่หมาย แม่มอนก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย